สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรันพนมไพรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดตัวเลขของ FC นนทบุรีนะครับ FC นนทบุรีนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น16 ตุลาคม 68 นะครับ FC นนทบุรี มีตัวไหนก็มาดูกันนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางครับ ชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ถ้าใครได้ติดตามทางช่องรันพนมไพรได้ดูคลิปของ FC นนทบุรีก็เคยเข้าตัวเน้นหลายรอบแล้วนะครับ เข้าตัวเน้นหลายรอบแล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำผมก็นำแนวทางมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบชุดไหนคู่ไหนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ 16 ตุลาคม 68 มาดูกันครับว่าของ FC นนทบุรีรอบนี้จะเข้าตัวเน้นหรือว่าไม่เข้าก็มาดูกันครับ นี่นะครับ 16 ตุลาคม 68 นะครับ เด่น 0 กับ 6 นะครับของ FC นนทบุรีนะครับ เด่น 0 และก็ 6 นะครับ ส่วนชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่มี 02 03 05 มี 60 63 65 นะครับ นะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับของ FC นนทบุรีนะครับ มี 02 03 05 60 63 65 นะครับ ชอบชุดไหนก็ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอานะครับ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางดีๆทั้งนั้นที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็ ฝากแนวทางดีๆของ FC นนทบุรีไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพรโชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ